สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
4 3 2 ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเรานะคะ คุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาอัปเดตดัชนีหุ้นไทยกันก่อนเลยนะคุณผู้ชมคะเปิดทำการซื้อเขียนขายในเช้านี้ในแดนสีเขียวนะคะ ปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนบวกค่ะ เรามาดูเซตล่าสุดกับ5อันดับหลักทรัพย์กันนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาทรงตัวที่ระดับ 1,578.28 จุดนะคะ บวกมาเพียงแค่ 0.05% เท่านั้นค่ะ จุดที่บวกขึ้นไปสูงสุดบวกประมาณ 2 จุดกว่าๆนะคะ ไปทดสอบที่บริเวณแนวต้าน 1,580 จุดค่ะโดยมูลค่าการซื้อขายในทีนี้ 3,400 ล้านบาทนะคะ 5 อันดับหลักทรัพย์ค่ะ ปตท.ตัวแม่นะคะขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ค่ะ ราคาขยับขึ้นมายืน 387 บาท ตามติดมาด้วยตัวของ S นะคะ ย่อลงไปถึง 6% ค่ะ ยืน 10 บาท 80 สตางค์ ตัวของเจลขึ้นมา 2% ยืนบาท 20 สตางค์ ITD ค่ะ ย่อไปเมื่อวันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะรวมถึงวันนี้ก็ขึ้นมาอีกค่ะ ราคายืนที่ 6 บาท 60 สตางค์ และ AKR ขึ้นมา 2% ยืนที่2 บาท 82 สตางค์นะคะ กรอบการแกว่งตัวค่อนข้างจะไซด์เวย์ค่ะ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นในฝากฝั่งต่างประเทศนะคะ เมื่อคืนนี้กรอบการขยับของดัชนีในฝากฝั่งของสหรัฐโดยเฉพาะดาวโจนส์ค่อนข้างจะไซด์เวย์นะคะ ดาวโจนส์ปิดตลาดนั้นติดลบลงไปเพียงแค่ 2 จุดค่ะ NASDAQ ลงไป 26 S&P ลบ 3 ค่ะ ฝากฝั่งยุโรปนะคะฟุตซี่ลอนดอนลงไป 12 จุดค่ะ CAC ฝรั่งเศสบวก 3 DAX เยอรมนีขึ้นมา 16 จุดค่ะ ข้ามมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ กรอบการแกว่งตัวค่อนข้างจะจำกัดเช่นกันค่ะ โตเกียวบวกขึ้นมาเพียงแค่ 14 จุดในเช้านี้นะคะ สิงคโปร์ลบ 7 จุดค่ะ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 11 จุด เวสไต้หวันบวก 78 จุด อินโดนีเซียลงไป 25 จุด มาเลเซียลบ 6 นะคะ และตลาดหุ้นของโซลย่อตัวลงไป 12 จุดค่ะ กลับมาที่ SET Index ของเรานะคะ เช้านี้ทดสอบ 1,580 จุด แต่ก็ยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้นะคะประเมินแล้วกรอบค่อนข้างจะจำกัดนะคุณเทิดศักดิ์ประเมินยังไงคะสำหรับเซ็ต
ครับ ผมก็ยังเชื่อว่าจากตรงนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยกรอบก็ยังจำกัดบริเวณนี้ครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราไปดูในเชิงของ
ค่ะ
valuation เนี่ยตอนนี้ตลาดเราเนี่ยแพงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับที่แพงเพิ่มขึ้นเป็นเพราะว่าพอไตรมาส
ค่ะ
3 ประกาศออกมานะครับกำไรไม่ถึง 200,000 ล้านนะครับ
กำไรลดลงแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำไรถ้าเทียบ year on year เนี่ยลงไปประมาณสัก
ค่ะ
6%นะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ต่ำกว่าคาดนะครับเมื่อต่ำกว่าคาดเนี่ยนักวิเคราะห์ก็เดินหน้าออกมาปรับประมาณการกำไรนะครับพอปรับประมาณการกำไรเนี่ยก็ปรากฏว่า ตัว E นะครับหรือ EPS เนี่ยมันลดลงนะครับเมื่อ
ค่ะ
EPS ลดลงแต่ว่าตัว P มันเหมือนเดิมคือตัว Index นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคำนวณกลับมาเป็น
ค่ะ
PE เนี่ยตอนนี้ค่า PE ของเราถ้าใช้ earning สิ้นปีนะฮะสูงถึง 17 เท่า
จากเดิมเท่าไหร่คะ
จากเดิมเนี่ยประมาณสัก 16 เท่านิดๆนะครับขึ้นมากลายเป็น 17 เท่านะครับซึ่งไอการที่สูงขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าต้องการจะดันให้มันทะลุขึ้นไปอีกนะครับมันคงต้องใช้แรงอะไรที่
ค่ะ
มากมายมโหฬารนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเรายังไม่มีกำลังในการที่ขับเคลื่อนหุ้นได้มากขนาดนั้นทั้งในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ ค่ะ
volume ที่เข้ามานะครับทีนี้มันก็เลยทำให้การขาขึ้นเนี่ย limit นะครับส่วนขาลงเนี่ยก็จำกัดเหตุผลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามองกลุ่มการซื้อขายนะครับกลุ่มนักลงทุนรายบุคคลเนี่ยซื้อขายประมาณ 70% ของตลาดนะครับแล้วผมคิดว่าทุกคนในภาวะแบบนี้เนี่ยค่อนข้างฮึกเหิมนะครับแล้วก็ในส่วนกองทุนในประเทศเองนะครับก็มีความคาดหวังว่าจะมีแรงซื้อ
ค่ะ
LTF
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็หนุนทำให้ตลาดเนี่ยมันไม่ลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดมันก็เลยวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆวันไหนขึ้นแรงวันรุ่งขึ้นก็เดาได้ว่าอาจจะถูก
หวังไว้แบบนั้นนะคะ
take profit แต่ถ้าวันไหนลงแรงวันรุ่งขึ้นก็ จะมีแรงซื้อกลับนะครับเพราะฉะนั้นกรอบเนี่ยมันคงอยู่ประมาณเนี่ยครับถ้าสั้นๆนะครับคงเห็นประมาณสัก1570นะครับถึง1585ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ 1570เป็นแนวรับ1585เป็นแนวต้านนะคะแล้วมีโอกาสไหมคะที่สัปดาห์นี้จะผ่านแนวต้านไปได้เพราะอีก5จุดเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าขึ้นไปแล้วยืนได้เนี่ยโอกาสมีไม่มาก
ค่ะ
นะครับเพราะอย่างที่บอกฮะเพราะถ้าจะดันมันขึ้นไป
ค่ะ
มันต้องมีแรงขับเคลื่อนที่มันหนักทั้งพื้นฐานแล้วก็ตัววอลุ่มนะครับแต่เท่าที่เห็นภาพข้างหน้าเนี่ยยังไม่มีนะครับ
ค่ะ PE 17 เท่าก็คือตัวเลขของเซ็ตในจังหวะนี้เลยหรือเปล่าคะ
ประมาณ1580ครับ
1580นะคะแล้วปีหน้าล่ะคาดการกำไรบริษัทจดทะเบียนเป็นยังไงและคาดการค่าเฉลี่ยของตัวเซ็ตและ PE เป็นยังไงคะ
ครับเนื่องจากว่าปีนี้ปี57นะครับเรามีการปรับฐานกำไรลงนะครับก็เลยทำให้ฐานกำไรปีนี้เนี่ย
ค่ะ ปรับมากี่รอบคะ
มันต่ำ นะครับปีนี้เนี่ยผมว่าปรับมาประมาณ3รอบแล้วนะครับตั้งแต่มีเรื่องการเมืองแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็ทยอยปรับลงมาเรื่อยๆนะครับเหมือนกับ
ค่ะ
GDP ฮะก็ทุกคนก็เดินหน้าทยอยปรับลงมาเรื่อยๆหลายรอบแล้วปีนี้นะครับพอปรับปีนี้ลงฐานต่ำนะครับปีหน้าเนี่ยอัตราการปรับลงมันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นมันจะเห็นการโกรธของปีหน้าที่แรงหน่อยนะครับปีหน้าเนี่ยเราคาดการ
ค่ะ
EPS อยู่ที่ประมาณ107 นะครับก็คือโตขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
15% นะครับก็ถือว่าโตขึ้นมาเนี่ยในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับแต่ถามว่า PE มันลงไหมนะครับแต่เนื่องจากว่าตัวเลข EPS เนี่ย
ค่ะ
มัน107นะครับถ้าเอาตัว Index ปัจจุบันไปตั้งแล้วหารด้วย EPS นะครับเราก็จะเห็นว่าค่า P ปีหน้าเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณสัก14เท่าปลายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สูงนิดหน่อย
ค่ะเทียบเป็นค่าเฉลี่ยของดัชนีประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าจะมอง target นะครับสมมุตินะฮะว่าเรากำหนด
ค่ะ
target ว่า Index เนี่ยจะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ PE 16 เท่าได้นะครับคือย่อลงมา1เท่านะฮะเพื่อ16เท่าแล้วใช้ earning ในปี 58 เป็นตัวจับเนี่ย
ค่ะ
สิ้นปีนะครับอาจจะเห็นได้ประมาณสัก 157เอ้ยโทษครับ 1720 ประมาณนั้น
1720 ปีหน้านะคะ
นะครับสิ้นปี 58 นะครับเพียงแต่ว่าช่วงต้นๆนะครับอาจจะต้องเจอเรื่องการปรับฐานก่อน
58 ค่ะ ค่ะแล้วปลายปีนี้นะคะปี57นี้ล่ะคะ
นะครับ ครับผมคิดว่าไม่น่าจะขยับขึ้นไปได้เกิน 1580 มากนักนะครับอยู่บริเวณเนี้ยฮะ
1,600 ปลายปีเราจะไม่เห็นแล้วเหรอคะ
ไม่น่าจะไปไหน นะครับก็อย่างที่พูดไว้หลายครั้งว่า 1,600 อาจจะแตะได้แต่แตะแล้วยืนไม่ได้ก็คือขึ้นไปแตะแล้วก็ปรับลงมาซึ่งรอบนี้ผมมองว่าเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นตอนนี้แล้วแรงขับเคลื่อนเนี่ยมันคงไม่ได้ทะลุผ่านขึ้นไปได้ง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ยกเว้นอาจจะต้องมีการซื้อหนักๆจากกลุ่มไหนสักกลุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับหรือไม่ก็ต้องมีข่าวดีทางพื้นฐานแบบขนาดหนักเลยนะครับ
ค่ะเป็นไปได้ไหมคะต่างชาติจะซื้อหนักๆหรือว่ากองทุนจะหนักๆจริงๆค่ะอย่างนี้กลยุทธ์ทำยังไงดีคะคุณเทิดศักดิ์คะกรอบแกว่งตัวเหลือเกินแล้วนักลงทุนอยากจะถือหุ้นข้ามปียังถือได้ไหมคะเนี่ย
ยากมากครับ <laughs> ครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าจะดูลักษณะการซื้อขายนะครับ
ค่ะ
ผมเห็นตัวเลขอันหนึ่งแล้วน่าตกใจก็คือว่าหุ้นที่อยู่นอก SET 50 เนี่ย Market Cap ประมาณ 28% แต่ทราบไหมครับว่าเราเทรด
ค่ะ
100% ของทั้งวันเนี่ย
ค่ะ
65% อยู่ในกลุ่มนอก SET 50 นะครับนั่นก็แปลว่าอัตราการเก็งกำไรเนี่ยสูงมากนะครับอยากจะชวนให้เปลี่ยนพอร์ตสักนิดหนึ่งกลับมาสู่หุ้นพื้นฐานมากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตนะครับซึ่งก็มีตัวเลือกอยู่หลายตัวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเปิดสายกันค่ะอยากจะหาจังหวะรับหุ้นพื้นฐานนะคะแล้วก็ลดการเก็งกำไรก็โทรเข้ามาสลับพอร์ตปรึกษากับคุณเทิดศักดิ์
ครับ
ทวีธีรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้ในช่วงที่2ของรายการนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเลยกรอบค่อนข้างจำกัดนะคะเราจะมีแนวต้านอยู่ที่ระดับบริเวณ 1,585 จุดนะคะส่วนแนวรับอยู่ที่ระดับ 1,570 จุดค่ะช่วงนี้อาจจะยังอึดอัดหน่อยนะคะปรับพอร์ตกลยุทธ์การลงทุนกันต่อในช่วงหน้ากับรายการ Stop Loss กับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีรธรรมหลังโฆษณาค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้นะคะเรายังคงนั่งอยู่กับทางผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีรธรรมค่ะที่บอกว่าช่วงนี้อาจจะอึดอัดหน่อยนะคะกรอบการแกว่งตัวของ SET Index ค่อนข้างจะจำกัดนะคะจำกัดทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างทั้งแนวรับและแนวต้านค่ะเบื้องต้นให้แนวรับไปที่ระดับ 1,570 จุด ส่วนแนวต้านนะคะอยู่ที่ระดับ 1,585 จุดเมื่อช่วงเช้าขึ้นไปทดสอบเพียงแค่ 1,580 จุดค่ะโอกาสในการลงทุนจะเห็นได้ว่าจริงๆช่วงนี้นะคะหุ้นตัวใหญ่ๆก็เริ่มขยับกับเขาบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ปล่อยให้ตัวเล็กตัวน้อยหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ใหม่นั้นวิ่งกันทั่วหน้าเลยนะคะก็คงจะต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงกันให้ดีด้วยนะคะโอกาสในการลงทุนค่ะคุณเทิดศักดิ์คะ
ครับ
เมื่อสักครู่บอกว่าเรามองหาหุ้นพื้นฐานดีรวมถึงหุ้นที่ขนาดกลางหน่อยขนาดใหญ่หน่อยเพื่อที่จะเลือกลงทุนนะคะวันนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจะเลือกเป็นตัวไหนนะคะเราจะมาดูที่หุ้นเด่นกันและช่วงนี้ทยอยเปิดสายทยอยโทรเข้ามากันได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ
ครับ ครับก็คงเลือกตัว
ค่ะ
RS ขึ้นมาให้ดูนะครับเหตุผลเพราะว่าจริงๆเราก็มีการออก
ค่ะ
report ไปช่วงวัน2วันที่ผ่านมานะครับที่เลือกขึ้นมาเป็นเพราะว่า เมื่อ การประชุมนักวิเคราะห์รอบที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเป้านะครับแล้วก็เห็น movement ในการปรับขึ้นค่าโฆษณาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะน่าประทับใจนะครับก็เพราะว่าทีวีดิจิตอลเองของตัว RS เนี่ยมีการขยับค่าโฆษณาขึ้นมาค่อนข้างจะมากนะครับจากระดับเดิมเนี่ยขึ้นมาประมาณสัก 1.5 เท่าตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวทีวีดาวเทียมเองเนี่ยปรับขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยนะครับจากระดับประมาณสักพันกว่าบาทต่อนาทีเนี่ยขึ้นมาเกือบๆ 10,000 บาทต่อนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อปรับอัตราค่าโฆษณาขึ้นมาได้ขนาดนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้
ค่ะ
earning เนี่ยมันโตค่อนข้างจะไวนะครับถ้ามอง movement ของ earning นะครับปีที่แล้วนะครับปี 56เนี่ยนะฮะ earning อยู่ประมาณ 394 ล้านนะครับปี 57 เนี่ยวิ่งขึ้นมา 449 ล้านนะครับส่วนปี 58 เองเนี่ยบนฐานของค่าโฆษณาที่มีการปรับขึ้นนะฮะเราคาดการกำไรไว้ที่ 616 ล้านนะครับก็แปลว่าเติบโตเนี่ยมากกว่า 30% ขึ้นไปนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกประการหนึ่งของ RS คือว่านอกจาก earning โตแล้วนะครับเรายังเห็นตัว dividend yield เนี่ยสูงอีกด้วยนะครับโดยเราคาดการณ์นะฮะเงินปันผลที่จ่ายเนี่ยในปี 58 นะครับอยู่ที่ระดับประมาณสัก 50 สตางค์นะครับถ้าจ่าย 50 สตางค์ราคานี้เนี่ย dividend yield ที่ได้ก็เกิน 5% นะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วค่อนข้างปลอดภัยนะครับมองกันในเชิงของค่า
ค่ะ
PE บ้างนะครับค่า PE เนี่ยถ้าดู PE ณสิ้นปี 58 นะครับจะลงมาเหลือประมาณ 15.8 เท่านะครับซึ่งสำหรับกลุ่มบันเทิงแล้วถือว่าเป็นฐาน PE ที่ค่อนข้างต่ำนะครับในส่วน Fair Value นะครับทาง Asia Plus เราทำไว้ที่ 13.20 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยราคายังมี upside เปิดไว้ค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะครับแล้วก็มีเงินปันผลอีก
ค่ะ
5% ต่อปีด้วยนะครับ
13.20 ของปี
ของปี 58 ครับ
58 นะคะมาดูกราฟนิดนึงนะคะเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้คือพยายามมาทดสอบนะคะแนวต้านที่เคยขึ้นมาทดสอบเมื่อรอบที่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วรอบที่แล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ย่อลงไปนะคะรอบนี้ขึ้นมาถึงเกือบจะ10
ครับผม
บาทแล้วจะโอกาสย่อหรือจะผ่านดีคะเนี่ย
ใช่ครับ คือผมมองว่าด้วยแรงขับเคลื่อนของ e a r n i n g ที่มันมีอยู่เนี่ยนะครับ โอกาสที่จะผ่าน high เดิมแถวๆบริเวณนี้เนี่ยที่เคยทดสอบไว้เนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องยากมากนะครับ แล้วถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ย target ที่เราวางไว้ก็ยังมี upside อีกเกือบ 30% นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวนี้เนี่ยช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่สามารถสะสมหุ้นต่อเนื่องได้นะครับ
ค่ะขออนุญาตขอแนวรับนิดหนึ่งนะคะสำหรับตัวของ RS นะคะตอนนี้ราคาย่อลงมาเช้านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ9.65
ถ้ามองครับผม
บาทแล้วค่ะ
ครับถ้ามองแนวรับที่ใกล้ที่สุดตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นแถวๆบริเวณสัก9บาท60 ตังค์อยู่แถวๆบริเวณเนี่ยฮะน่าจะถือว่าเป็นแนวรับจุดแรกนะครับแล้วก็แนวต้านเองเนี่ยผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับถ้าทะลุผ่านแนวตรงนี้ไปได้นะครับผมเชื่อว่าด้วยพื้นฐานที่เป็นอยู่เนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีจุด stop loss หรือคะหรือว่าควรจะต้องมีหน่อยคะถ้าเกิดเรากังวลเรื่องความผันผวนของตลาดหุ้นนะคะ
ถ้า ครับ ถ้าจะ stop loss เนี่ยผมมองว่าแถวๆบริเวณสักต่ำกว่า9บาท50 ลงมานะครับอาจจะมองบริเวณนั้นได้สำหรับคนที่ต้องการ
ค่ะ
trading สั้นๆนะครับ
ค่ะแนะนำเป็นตัวของ RS นะคะราคาแฟร์ที่13 บาทค่ะ มาเปิดสายกันค่ะคุณผู้ชมคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะมีสายมารอแล้วนะคะไปที่สายแรกคุณจันเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะทั้งสองท่านขอสอบถามเรื่อง
ค่ะ
EMCL
BMCL นะคะ
BMCL อะค่ะ ไม่ทราบว่ามีพื้นฐานพอที่จะซื้อไว้ เก็งหมายถึง
ค่ะ
ระยะยาวไหมคะ
ยังไม่ได้ซื้อใช่ไหมคะ
ซื้อแล้วค่ะ แต่ว่านิดหน่อยว่าจะเข้าไปซื้ออีกนะคะ
อ๋อค่ะค่ะสำหรับตัว BMCL นะคะจะซื้อเพิ่มได้ไหมคะจริงๆราคาก็วิ่งพอควรแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับก็ผมให้2 choice นะครับถ้าสมมุติว่าต้องการซื้อนะครับแล้วก็ถือยาวได้มากกว่า2ปีอันนี้โอเคนะครับทำไมถึงคิดว่าแบบนั้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
BMCL เนี่ย network ที่เขาทำอยู่เป็นตัวรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับซึ่งอยู่ตรงไข่แดงตรงกลางเมืองนะครับทีนี้ในปี
ค่ะ
59 นะครับช่วงปลายปีเนี่ย รถไฟฟ้านะครับสายสีม่วงคงจะเปิดให้บริการนะครับแล้วคงตามมาด้วยสายสีน้ำเงินนะครับซึ่งช่วงในการที่จะเปิดให้บริการปลายปี 59 หรือปี 60 เนี่ยถึงจุดนั้นนะครับผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นการดึงจำนวนผู้โดยสารเนี่ยกลับเข้ามาสู่ระบบได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัว earning ของบริษัทเนี่ยก็คงจะ turn กลับมาเป็นบวกนะครับแต่ถ้าคิดว่าจะถือสั้นกว่านั้นนะครับผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกนะครับเหตุผลเพราะว่าจากตรงนี้ไปนะครับในปี 58 ต่อเนื่องถึงปี 59 เองเนี่ยนะครับตัว earning ของบริษัทยังจะติดลบอยู่นะครับเหตุผลเพราะว่าการ operate บนเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินที่เป็นอยู่ปัจจุบันตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนนะครับต้องรอตัว
ค่ะ
network ตัวใหม่ที่เข้ามาเสริมแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยตัว earning เนี่ยกลับขึ้นมาเป็นบวกได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าช่วงเวลาสั้นๆนะครับถ้าจะเข้าไปนะครับอย่างเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าคิดว่าถือสั้นๆนะครับก็คงต้องดูทางเทคนิคเป็นหลักนะครับแต่ถ้ามองภาพยาวๆไกลๆ3ปีอะไรขึ้นไปเนี่ยนะครับผมมองว่าตัวนี้สามารถที่ถือได้นะครับก็ถึงจุด turnaround ของมันเนี่ยราคาก็น่าจะขยับเพียงแต่ว่ามันไม่ถึงในช่วงเวลาสั้นๆนะครับถ้ามอง trading สั้นๆนะครับผมคิดว่า บริเวณแถวๆสัก 1.8 นะครับก็คงเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่า2บาทเนี่ยผมมองว่าคงผ่านยากมากนะครับตรงนั้นนะครับเพราะนั้นก็อยู่ที่ว่าตัดสินใจวาง
ค่ะ อ่า
position ยังไงละถ้า
ค่ะ
trading นะครับก็ดูตามกราฟไปนะครับแต่ถ้าหากว่าลงทุนระยะยาวต้องยาวเกิน3ปี
ค่ะ ค่ะเพราะไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องรอจังหวะอีกสักนิดนึงนะคะมาต่อที่สายถัดมาเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณแอดเชิญค่ะ
ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะถาม NMG อะค่ะ
อ๋อต้องขออภัยขอเป็นตัวอื่นได้ไหมคะพอดีเป็นบริษัทลูกของทาง NMG นะคะถ้าหากว่าเราวิเคราะห์ไปจะผิดหลักกลต.ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
เออ
สอบถามตัวอื่นมีไหมคะ
เออ อืม KTB อะค่ะ KTB ไม่ทราบว่าต้นทุนอยู่ที่23อะค่ะถือต่อได้ไหมคะ
KTB นะคะ ได้ค่ะขอตอบเป็นตัวของ
ครับ
KTB นะคะ23 บาทต้นทุนหน้ากระดาน23 บาท 40มีกำไรนิดหน่อยค่ะ
ครับก็ KTB เนี่ยผมมองว่าถ้าถือไว้แล้วนะฮะอยากจะแนะนำให้ถือต่อนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราไปดูในส่วนของตัว fair value นะครับที่ s อ p เราทำไว้เนี่ยราคานี้ก็ยังมี upside นะครับ fair เราทำไว้ที่ 26.7 นะครับ upside มีประมาณ
ค่ะ
14% แล้วที่เราชอบ KTB อีกเหตุผลหนึ่งก็เป็นเรื่องของตัวเงินปันผลนะครับเพราะราคาตรงนี้เนี่ยให้เงินปันผลตอบแทนต่อปีนะฮะอยู่ที่ประมาณ 4% นะครับแล้วก็ถ้ามองในเชิงของแรงกระตุ้นนะครับถ้าหากว่าปีหน้านะครับรัฐมีการเดินหน้าลงทุนในเชิงของตัว โครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นเนี่ย KTB ในฐานะที่เป็นแบงก์รัฐนะครับเชื่อว่าน่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้น KTB ถ้ามีแล้วนะครับต้นทุนขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าถือต่อดีกว่านะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะอึดอัดหน่อยนะครับก็กรอบสั้นๆคงวิ่งอยู่ช่วง 23-24 บาทนะครับแต่ถ้ามองถือยาวๆเนี่ยเงินปันผลก็มีนะครับแล้วปีหน้าก็โอกาสยังเห็นชัดเจนอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะต่อที่สายของคุณวัดนะคะคุณวัดสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับสอบถามสยามแก๊สครับแนวโน้มของธุรกิจครับแล้วก็แนวรับแนวต้านเลยครับเห็นราคาลงมากจังฮะน่าสนใจไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
สวัสดีครับฟังทางทีวีครับ
ครับ ครับ
ค่ะจะซื้อได้ไหมคะดูแนว
ครับ
pattern แล้วนะคะ
ครับตัว SGP นะครับถ้าผมจำได้เนี่ยผมเจอคำถามเข้ามาในรายการแทบทุกครั้งเลยนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นทิศทางที่มันนิ่งพอสำหรับตัวธุรกิจนะจริงอยู่ครับว่า
ค่ะ ค่ะ
earning ไตรมาสที่3เนี่ยมันเริ่มขยับขึ้นมาเป็นบวกให้เราเห็นนะครับแต่คงต้องไปดูว่าไอ้การที่บวกขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจาก operation ล้วนๆหรือว่าเป็นการบันทึกพวก stock gain stock loss อะไรพวกนี้เข้ามาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังต้องเป็นอะไรที่ต้องรอดูอยู่นะครับแล้วก็ถ้ามองเทรนด์ของราคานะครับเรายังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวมาเท่าไหร่ของตัวราคานะครับก็จริงอยู่ว่าถ้ามองทางเทคนิคเนี่ยอาจจะเห็นบางสัญญาณที่บอกว่าโอ้โหมัน oversold มากเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าจะรอจุดซื้อทางเทคนิคเนี่ยผมอยากจะให้ท่านดูที่
ค่ะ
MACD นะครับรอให้เส้นสีเขียวเนี่ยมันตัดไอ้เส้นค่าเฉลี่ย MACD ขึ้นมาก่อนนะครับถึงจุดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่บ่งชี้ได้ว่าตลาดนะครับหรือว่าตัว สยามแก๊สเนี่ยอาจจะเริ่มพลิกกลับมานะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยใน short term ก็ยังไม่เห็นภาพลักษณะนั้นเท่าไหร่นะครับนั้นก็ผมเชื่อว่ารอดูอีกสักพักหนึ่งดีกว่าครับให้ชัดเจนกว่านี้ก่อน
ค่ะ ค่ะขออนุญาตโยกมาดูกลุ่มรับเหมานิดนึงนะคะไปที่
นะครับ
ITD สักหน่อยนะคะตอนนี้ผ่าน7บาทขึ้นมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะขึ้นมา
ครับ
2% ยืนที่7บาท5สตางค์นะคะตัวของ Italian Thai Development รอบนี้นี่จะไปได้ไกลไหมคะหรือว่าถึงเวลาที่จะต้องย่อทำกำไรแล้วคะ
ครับคือถ้ามองกระแสในเชิง trading เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ITD คงมีกระแสหนุนค่อนข้างต่อเนื่องนะครับแล้ว ITD เองเนี่ยเมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่นในกลุ่มถ้าเป็นขนาดใหญ่ด้วยกันนะครับทั้ง
ค่ะ
CK เป็นต้นเนี่ยนะฮะผมว่าเขาก็ค่อนข้างจะ laggard นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นภาพนี้เนี่ยก็คงมีแรงที่อาจจะเห็นคนซื้อแล้วก็ทำ trading ขึ้นไปนะครับเพียงแต่ว่าราคานี้ถามว่าแพงไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะแพงมากพอสมควรนะครับเพราะว่าราคาตรงนี้นะครับถ้าคิดเทียบเป็นค่า PE เนี่ยผมว่าใกล้ๆจะชน 30 เท่าอยู่แล้วนะครับก็ถือว่า PE แพงนะครับแต่ว่าถ้าเข้าไปช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการ trading นะครับถ้า trading เนี่ยนะฮะก็คงต้องมอง target ที่ขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะเป็น 8 บาทในช่วงเวลาถัดไปนะครับเพียงแต่ว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงมากขึ้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
PE สูงมากนะครับแล้วก็ทุกอย่างบนกระแสหมดเลย
ค่ะแล้วกลุ่ มรับเหมาตัวอื่นๆนะคะที่อาจจะวิ่งตาม ITD ไม่ทันยังพอจะมีโอกาสไหมคะ
ผมว่าก็มีนะฮะก็ถ้ามองตัวอื่นเนี่ยถ้าถูกกว่านะครับแต่ว่าราคายังไม่ค่อยขยับเนี่ยผมว่าตัว
ค่ะ
STEC ก็น่าสนนะครับแล้วก็ถ้าไปมองตัวเล็กๆเองนะครับผมว่าตัวที่รับงานเป็น
ค่ะ
subcontractor ลงมาว่าจะเป็นตัว Sifco นะครับหรือว่าตัวสยามซินเทคพวกนี้เนี่ยผมว่า PE ต่ำกว่าทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ยังน่าสนใจอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมากำหนดกลยุทธ์ย้ำกันส่งทิ้งท้ายนะคะเซ็ตย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบซะแล้วนะคุณผู้ชมครับติดลบนิดหน่อยค่ะ
ครับ
1,577 จุดนะคะคุณเทิดศักดิ์คะโอกาสปรับฐานลงไป 1,570 แนวรับมีไหมคะ
มีครับ
ค่ะ
ก็คือว่ากรอบเนี่ยผมมองว่าอยู่บริเวณเนี่ยฮะก็คือถ้าลงมา 1,570 นะครับสั้นๆเนี่ยอาจจะเห็นแรงซื้อแล้วก็ทำให้มันดีดกลับนะครับแต่ว่าเมื่อขึ้นโซน 1580 ขึ้นไป pressure มันจะมาทันทีนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าช่วงจากตรงนี้ไปถึงสิ้นปีบรรยากาศจะไม่ต่างจากตรงนี้มากนักนะครับแล้วก็มาตรการที่ตลาดออกมาเพื่อจะสกัดพวกหุ้นร้อนทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วเนื่องจากว่า
ค่ะ
กว่าที่จะเริ่มใช้ในทางปฏิบัติได้ต้องผ่านความเห็นชอบจากกลต.นะครับอาจจะมีผลในช่วงต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลือของปีเนี่ยดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีอะไรมาขวาง sentiment เรื่องการ trading เท่าไหร่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
P ที่สูงก็ pressure ก็มากหน่อยเพราะฉะนั้นพยายามสวิชมาที่หุ้นปัจจัยพื้นฐานดีเพิ่มมากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตครับ
ค่ะนี่ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะจากทางด้านของผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะคุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์คุณเทิดศักดิ์ได้ในรายการ Stop Loss นะคะทุกเช้าวันพฤหัสบดีแบบนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าอย่าลืมไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะวันนี้คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ